สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการอ่าน random เนาะมาถามถึง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราดีกว่านะคะ เพราะว่ากระต่ายนึกอะไรไม่ออกเลยช่วงนี้ <laughs> แล้วก็ช่วงนี้ยุ่งๆนะคะ ก็เลยไม่ได้มาก็ขออภัยกันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ดูกันสิว่าในตอนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างคนที่เรามาถามถึงนะคะ ถามไปเรื่อยเลยเนาะ ดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ ตัวเขานะกำลัง เป็นช่วงของการตัดสินใจหรือเปล่านะคะ หรือว่ากำลังขึ้นศาลอย่างนี้ก็ได้นะ มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการตัดสินนะคะ ตัดสิน ขึ้นศาลจริงๆก็ได้นะ หรือว่าตัดสินจากบุคคลภายนอกคนอื่น หรือว่าคนที่มีอิทธิพลกับเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่มองดูว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้อยากจะปลดปล่อย เขายังหวงกับสิ่งที่เขามีหรือว่าสิ่งที่คนอื่นมาตัดสินเขาอะไรอย่างเงี้ย เช่นว่าเขาอาจจะถูกตัดสินให้ออกจาก ให้สั่งย้ายออกจากบ้านหลังนี้อะไรเงี้ย ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้ขัดขืนหรอก แต่ใจเขาน่ะก็ยังรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เป็นของเขานะคะ อ่ะ ดูคุณซิพลังงานคุณเป็นยังไงได้บ้าง พลังงานของคุณมีการ move on เป็นการเดินทาง ไปข้างหน้ากับชีวิตอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นการเดินทางจริงก็ได้นะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ทั้งคุณและเขาเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ยุ่งกันคนละเรื่อง แต่ดูเหมือนคุณน่ะจะกำลังได้รับนะคะ โอกาสบางอย่างหรือเรื่องของการเงินบางอย่างอยู่ ในฝั่งของเขาเนี่ยยอมและนะคะ ให้คนตัดสินไปแต่ว่าใจยังผูกติดผูกมัดอยู่นะคะ คราวนี้ดูซิว่าตัวเขานะคะ รู้สึกกับคุณยังไงบ้าง ตัวเขาตอนนี้รู้สึกกับคุณยังไงบ้าง ได้พูดได้คุยกันไหม หรือว่าคุณกับเขาหรือเปล่าที่มีประเด็นกันนะคะ ขอดูซิว่าตอนนี้เขานะคะ รู้สึกกับคุณยังไงได้บ้างคะ คนที่คุณมาถามถึงเขารู้สึกกับคุณยังไงได้บ้าง โอ้ Three of Swords ถ้าคุณเป็นคนที่ออกมาจากความสัมพันธ์ ตัวเขาก็ยอมนะ เขาก็ให้ความยุติธรรมนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นลักษณะของรักสามเศร้านะคะ มีคนอื่นเข้ามาด้วย หรือว่ามีสิ่งที่สามเข้ามากั้นกลางอยู่แล้วเนี่ย ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าฉันไม่อยู่ตรงนี้แน่นอน เพราะมันสร้างความ กดดันนะคะ สร้างความเครียดให้กับชีวิตจนเกินไป คุณเลือกที่จะมุ่งหน้าไปหาโอกาสใหม่ๆดีกว่า หรือว่าไปทำความรู้จักกับคนใหม่ๆดีกว่าเนาะ หรือไปเริ่มต้นกับชีวิตของตัวเอง ให้โอกาสกับตัวเองนะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เขาคงทำอะไรไม่ได้มาก เขาพยายามยื้อไว้แล้ว ดึงไว้แล้ว แต่ว่าในเมื่อคุณนะคะ ตัดสินที่จะไป คุณไม่แฮปปี้ที่จะอยู่ตรงนี้ ตัวเขาเองก็ปล่อยให้คุณไปนะคะ ดูแล้วคนทั้งคู่ก็เจ็บเหมือนกันนะ ด้วยไพ่ Three of Swords นะคะ เขาเองก็ไม่สามารถที่จะ ละทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเขาได้ เพื่อที่จะมาเลือกคุณอะไรเงี้ย ถามว่าเขารู้สึกยังไง เขารู้แหละว่าคุณกำลัง move on แล้วก็หันหลังไปจากเขานะคะ เขาเองก็หวงก็หึงอยู่นะ แต่ถ้าเขาเนี่ยยังอยู่ในความสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะ มันก็ไม่ยุติธรรมกับคุณ แล้วก็ไม่ยุติธรรมกับอีกคนนึงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมารู้สึกอะไรกับคุณมากกว่านี้ มันก็คงจะไม่ดีเนาะ เพราะมันอาจจะเป็นการทรยศหักหลังคนที่เขาคบอยู่ หรือแม้กระทั่งทำให้คุณเจ็บปวดใจนะคะ กับการที่รอแล้วรออีก แล้วก็ไม่ได้ทำอะไร เขาเองก็รู้ดีว่าตัวเขาเนี่ยมีคอมมิตเมนต์ไปแล้ว เขาเลือกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเลือกนะคะ แล้วดูเหมือนเขาจะ เลือกเพื่อที่จะให้ตัวเองได้ มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเลือกด้วยอ่ะ มีลักษณะแบบนั้น อ่ะ มาดูกันสิว่า ณ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ ของคุณกับเขานะคะ ที่มันจบลง เขาคิดถึงนะคะ เขาคิดถึงแล้วก็ความผูกพันที่เคยมีด้วยกันเนี่ย มันก็ยังอยู่นะ เสียดาย เสียใจนะคะ ถ้าเลือกได้ก็ยังอยากให้คุณอยู่ตรงนี้นะคะ อยากไปด้วยกันแบบนี้ อยากให้คุณยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น หรือว่ายอมรับในการอยู่กับ คนอื่นที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยอะไรเงี้ย แล้วเขารู้สึกยังไงบ้างที่คุณเดินหันหลังออกจากเขามานะคะ เขารู้สึกยังไงที่คุณตัดสินใจแบบนี้คะ เขารู้สึกยังไงที่คุณตัดสินใจแบบนี้ เดินหันหลังให้ มันเป็นคำตอบที่ชัดเจนเนาะว่าคุณเลือกตัวเองนะคะ มันเป็นคำตอบที่ชัดเจนให้กับความสัมพันธ์นี้ ในเมื่อเขาเลือกไม่ได้ คุณก็จะเป็นคนที่จะต้องเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ยอมรับในกฎแล้วก็โชคชะตาตรงนี้ ซึ่งเขาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เพราะถ้ายิ่งเขาไปคอมมิตเมนต์กับคนอื่น ไปแต่งงานกับคนอื่น มีทะเบียนแล้วหรืออะไรแล้วอย่างเงี้ย สิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คงต้องให้คุณเป็นคนตัดสินใจ แต่ถ้าคุณอยู่ตรงนี้เขาก็คงดีใจ แต่ คุณก็คงไม่แฮปปี้ขนาดที่จะไปอยู่กัน ฉันสามี3คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นกระต่ายมองว่าตัวคุณอะ ให้โอกาสกับตัวเอง เพราะคุณรอนานเกินไปแล้วนะ คุณอาจจะรอมานานนะคะ รู้จักกับคนคนนี้มานาน คบกันมานาน เขาบอกจะเลิกก็ไม่เลิกสักทีกับภรรยากับคนของเขาหรือว่าคนเก่าอะไรเงี้ย ยังมีการวนกลับไปกลับมาอย่างนี้ก็ได้นะ คุณก็เลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ ที่คุณจะต้องตัดสินใจ ให้กับตัวเองเพื่อที่จะไปเปิดโอกาสนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าไม่ได้แล้วฉันอายุเริ่มเยอะแล้วยังไง ฉันก็ต้องรีบไป ถ้าฉันไม่ไปตอนนี้ฉันจะไปเจอใครทันไหมเนี่ย อะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ ก็เลยมองว่าคุณก็เลือกตัวเองนะคะ เลือกที่จะหยุดเวลาไว้ตรงนี้ แล้วก็ กลับมาให้เวลากับตัวเอง ดูสิมันจะเป็นยังไง การที่คุณกลับมาเพื่อให้โอกาสกับตัวเองเนี่ย กระต่ายมองว่าตัวคุณนะคะ ก็คิดว่าตัวคุณเนี่ยยังมีคนที่อาจจะมีคนที่ใช่สำหรับคุณรออยู่ข้างหน้าก็ได้ คงมีสักคนหนึ่งสักวันหนึ่งที่จะ มีคนที่จะเลือกคุณนะคะ แล้วก็เลือกกัน เลือกกันและกันอะไรแบบเนี้ย เขาจะรู้สึกยังไงคะ ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าคุณเนี่ย จะมีคนอื่น เขาจะคิดยังไงหรือว่าจะมีปฏิกิริยาไง ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าคุณนะคะ เลือกที่จะไปคบกับคนอื่น เปิดใจให้กับคนอื่น โอ้ มันจะทำให้เขารู้สึกแบบ เขาเหมือนโดนทิ้งไว้ข้างหลังนะ เขาจะแบบ พยายามเข้าหาคุณอะ จะเหมือนกับพยายามรั้งแล้วก็พูดหาเหตุผลนะคะ ให้คุณอะอยู่ตรงนี้กับเขา หรือหาเหตุผลให้คุณอะพยายามเป็นโสดต่อไปได้ไหมนะคะ แต่กระต่ายมองว่าคุณคงไม่รับฟังอะไรเขาแล้วนะ เพราะว่าคุณอาจจะเคยคุยกับเขามาหลายครั้งแล้วนะคะ เขาใช้ทั้งคำพูดเหตุผล ใช้ทั้งคำสัญญานะ แต่ว่าก็ไม่เคยเกิดขึ้นสักทีนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า คุณจะไม่รับฟังเขาอีกแล้ว ก็แต่มองว่าคุณน่าจะเคยให้โอกาสเขามาเยอะอะ แล้วตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าไม่ดีกว่า ไปหาโอกาสข้างหน้าดีกว่านะ ดูซิว่าตัวเขานะคะ หลังจากนี้เขานะคะจะเป็นยังไง หรือว่าเขาเนี่ย จะ มีการติดต่อสื่อสารอะไรมาไหม เขาก็ยังจะแอบดูคุณ เขาก็ยังจะ ส่งสายตามาที่คุณนี่แหละนะคะ อาจจะมีการพูดประชดประชันส่งข้อความมาอะไรอย่างเงี้ย จนทำให้คุณเซ็งอ่ะ ก็แต่ว่าเขาจะพูดจนคุณเซ็ง จนคุณรู้สึกว่า มันก็ไม่ไปไหนนะ ความสัมพันธ์นี้ก็ยังอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ย ขนาดแต่อ่านเนี่ยก็แต่ยังรู้สึกว่าเซ็งๆ <laughs> รู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ไปไหนเลย ไม่มีความก้าวหน้า ไม่มีความคืบหน้า คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบ ขี้เกียจทำงานในความสัมพันธ์ก็ได้เนาะ พลังงานมันดูเหนื่อยๆ เอื่อยๆ ดูแบบ ดูไม่ได้กระตู้ขนาดนั้นนะคะ ในการอ่านไพ่ในวันนี้นะกระต่ายรู้สึกว่า เนี่ย มันเหมือน Four of Cups อะ เปิดไพ่ขึ้นมาก็ไม่เห็นพลังงานใหม่ๆ ก็ยังเจอพลังงานเดิมๆ รักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไม่เลือกอะไรอย่างเงี้ยจนอีกคนนึงต้องเป็นคนเลือกแล้วก็ต้องเดินออกไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็วนกลับมา เพราะว่ากลัวว่าจะไปมีคนอื่นนะแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายต้องมานั่งเซ็งแบบนี้นะคะ อ่ะ ดูกันซิว่าแนวโน้มดีกว่า <laughs> ดูแนวโน้มซิว่าความสัมพันธ์นี้จะ เป็นยังไง แนวโน้มเหรอ อู้ เขาอาจจะนะ มาพูดเอาอกเอาใจคุณนะคะทำแบบแผนสุดท้ายเลย ไม้ตายสุดท้ายของเขาเนี่ย อาจจะทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะแสดงออกให้คุณได้รู้ว่าเขาอะรักแล้วก็แคร์คุณเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการกระทำของเขาเนี่ยทำเพื่อตัวเขาเองทั้งนั้นแหละนะคะ ต้องบอกไว้อย่างนั้น เขาอาจจะมาดีสักพักหนึ่ง มาทำนู่นทำนี่ให้เช้าถึงเย็นถึง มาดูแลมาใส่ใจเหมือนกับว่า ราวกับว่าเราเป็นคนรักกันอะไรประมาณนั้นนะทำให้คุณเนี่ย ได้คิดถึงเรื่องเขาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณดีใจสุดขีดแล้วก็ นั่นแหละ หลังจากนั้นเขาก็จะ เฟดตัวหายไป <laughs> เห็นไหมเฟดตัวหายไปนะคะไพ่เลยบอกว่าหนีไปนะ ไปเป็นโสดซะนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยคุณยังมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเนาะไพ่ขึ้นนะ แล้วก็มีเวลาให้กับตัวเอง มีเวลาได้มา ทำโน่นทำนี่นะคะ อยากไปท่องเที่ยว อยากกินอะไร อยากใช้อะไร คุณก็ทำได้เอง โดยที่คุณไม่ต้องรอว่าเขาจะพอใจไหมอะไรไหมนะคะ แล้วก็มันจะทำให้คุณเนี่ยเหมือนตื่นรู้อะไรบางอย่างด้วยนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ หลังจากที่เขามาแล้วก็แบบพยายามที่จะมาทำให้คุณพอใจเนี่ย ดูแล้วคุณจะไม่เชื่อนะคะ ในสิ่งที่เขาจะทำ <laughs> คุณจะเริ่มคิดว่าเอ๊ะต้องการอะไรนะทำไมไม่ทำแต่ตอนแรก ถ้ารู้ว่าทำแบบนี้แล้วมันดีทำไมไม่ทำแต่ตอนแรกมาทำอะไรตอนนี้ถูกไหม อ่ะคราวนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่า คุณเนี่ย จะมีใครเข้ามาอีกไหมถามแบบขัดใจเลย คุณเนี่ยจะมีใครเข้ามาอีกไหม คุณก็ไม่ได้แย่นะ คุณก็มีคนคุยอยู่ทุกวันนะ หรือว่าทุกวันนี้ก็มีคนส่งข้อความมาหาคุณมาจีบอยู่แล้วหรือเปล่า แต่คุณอาจจะไม่ได้สนใจขนาดนั้นหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะอยากเป็นเพื่อน อยากจะใช้เวลา อยากจะ take time เพราะตัวคุณเองก็ยังไม่แน่ใจว่าคุณอ่ะจะ move on จากคนนี้ได้ 100% หรือเปล่า เพราะใจหนึ่งก็รู้สึกว่ามันยังตัดกันไม่ขาดแบบนั้นไหม คุณก็เลย keep friend zone กับคนเหล่านั้นนะคะ เนี่ย พลังงานของคุณ tricky ตัวเองอยู่ในตอนนี้นะคะ แต่ก็อีกนั่นแหละ เนาะไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้รักตัวเองก่อนนะคะ self love เป็น The Empress นะคะ ดูแลตัวเองก่อน เพราะว่าจริงๆแล้ว The Empress เป็นพลังงานที่ดูแล ให้คนนั้นให้คนนี้ก่อนให้คนอื่นให้ลูกก่อนเสมอเนาะคนเป็นแม่เนาะแต่ว่าในคราวนี้เนี่ยไพ่บอกว่าให้ดูแลตัวเองนะคะ ปกป้องตัวเองจากสิ่งเหล่านี้ ที่ถ้าคุณยังรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจเลยว่าจะออกไปมีความสัมพันธ์ได้หรือเปล่า หรือว่ายังรู้สึกละล้าละลังรอว่าคนเนี้ยจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็เลยยังไม่ได้กล้าที่จะออกไปคุยกับใคร หรือว่าไปคบกับใครจริงจังไพ่ก็เลยขึ้นมาว่างั้นคุณก็ดูแลตัวเองไปก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆ The Empress ก็มีลักษณะของความเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองดูว่าคุณอาจจะ อยู่โสดๆแบบที่ดูแลตัวเองไปก่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าไปดูแลอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นนี้ก็ได้ ไปทำธุรกิจไปดูแลคนที่บ้าน คนในปกครองอย่างนี้ก็ได้ ถ้ายิ่งคุณเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วเนี่ย ก็อาจจะเอาเวลานี้นะคะ เป็นนาทีทองในการที่จะได้ไปดูแลลูกดูแลเต้าเนาะ ไม่ต้องแบ่งเวลาให้ใครอะไรอย่างนี้ไงอ่ะคราวนี้มาดูไพ่นะคะ ไพ่ Oracle Cupid ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไร แนะนำอะไร Beware of codependency นี่ไง มันจะมีพลังงานของการพึ่งพาพลังงานอีกฝ่ายนะคะ ด้วยความที่คุณน่ะเป็น The Empress เป็นคนที่ nurturing ให้พลังงานดีๆ แก่ทุกคนที่เข้ามาเนาะ พร้อมให้ พร้อมเมตตา พร้อมดูแล เพราะฉะนั้นการที่เขายังอยู่ในชีวิตของคุณเนี่ย ก็มีส่วนนะ ที่เขายังรู้สึกว่าเขาต้องพึ่งพาพลังงานจากคุณ คุณเป็นเหมือนคลังพลังงานที่เขาจะต้องเข้ามาแล้วก็แวะเติมแล้วก็ออกไปอ่ะ เป็นเหมือนรถไฟฟ้า เขาเป็นเหมือนรถ EV ที่วิ่งผ่านมาแล้วก็มาเติมเชื้อไฟเสร็จนะคะ แล้วเขาก็ไปต่อ เขาจะเป็นอย่างเงี้ย วนกลับไปกลับมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลองปิดสถานีดูนะคะ ไม่ให้ใครเข้ามาแล้วเก็บพลังงานชาร์จไว้ให้ตัวเอง Divine Timing ขึ้นมา ไพ่บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่คุณเจอคนแบบนี้เนี่ย หลังจากนั้นคุณจะเจอคนที่เป็น Divine Timing ให้อดทนเข้าไว้นะคะ ในช่วงที่ทุกอย่างมันอาจจะดูยากเย็นดูไม่ลงตัว อันนี้ความหมายคือช่วงที่คุณ move on นะ ไม่ใช่ว่าช่วงที่คุณไปวุ่นวายกับคนนี้ หรือว่าวนกลับไปกลับมาเนี่ย อันนั้นไม่เกิดผลนะคะ มันก็จะยังอยู่ใน circle เดิม คือวนกลับไปแล้วก็วนกลับมาก็เหมือนกับรถ EV ที่มาเติมไฟ หมดไฟก็กลับมาเติมอะไรเงี้ย มีไฟก็ไปอะไรเงี้ย อันนั้นอ่ะจะเป็นพลังงานลักษณะที่ว่า beware of codependency เขาก็เลยขึ้นมาเตือนว่าคุณอาจจะนะคะหลงกลับเข้าไปอยู่ใน circle เดิมๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าออกมาจาก circle เดิมๆได้แล้วนะคะ คุณจะมีพลังงานล้นเหลือเหลือเฟือที่จะได้เจอกับ connection ใหม่ๆ หรือคนใหม่ๆนะคะ ซึ่งมันคุ้มค่ากับการรอคอย อาจจะมาเจอคนที่เขาจะมา take over ปั๊มก็ได้นะ <laughs> นั่นไงพูดไม่ขาดคำเลย soulmate จะเข้ามานะ ก็นั่นแหละ ถ้าคุณหลุดออกจากวงจรเดิมกับคนนี้ได้นะคะ หรืออีกนัยหนึ่งเนี่ย ถ้าเขานั่นแหละที่มีการเปลี่ยนแปลงนะ เลิกพึ่งพาพลังงานสะอาดเนี่ย ตัวเขานะคะ จะสามารถนะ กลับมาเป็นคนที่จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็น soulmate คุณก็ได้ แต่ตอนนี้เขาอาจจะเป็น soulmate ที่กำลังไปเผชิญกับคู่ soulmate ที่เป็นคู่กรรมของเขาอยู่ karmic relationship อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องไปวนอยู่กับวน loop อยู่กับอะไรเหล่านั้นก่อนนะคะ หลังจากนั้นแหละนะ ถึงจะได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานสะอาดนะ วนกลับเข้ามา แล้วก็มาเป็นเนื้อคู่ที่แบบว่า สามารถที่จะ connect กันได้นะคะ เสียสละให้กันได้เนี่ย อันนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นคู่ที่ดี ถ้าเขาเนี่ยยังไม่สามารถที่จะสละอะไรได้เลยเพื่อใครเนี่ย คนคนนี้ก็ยังไม่คู่ควรหรือเหมาะสมที่จะเป็นคู่กับใครนะคะ แม้แต่คู่กับคุณก็ช่างเนี่ย ด้วยไพ่ Four of Pentacles นะคะ ความเห็นแก่ตัว ความ greedy ความ stingy ของเขาเนี่ยนะคะ มันเป็นคุณสมบัติของคนที่รักตัวเองมากจนเกินไป จนลืมรักคนอื่นนะ เพราะฉะนั้น be aware นะคะ beware of codependency นี่แหละ คือพลังงานของ codependency เลย มีแต่จะเอานะ ไม่มีให้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูเอาว่าคนแบบไหนนะคะ ที่คุณอยากจะรักษาไว้ในชีวิต แล้วก็คนแบบไหนที่คุณอยากจะให้เข้ามาอยู่ในชีวิต เรียกร้องนะคะ calling in your soulmate ได้เลยนะ อ่ะ ไหนๆก็พูดมาถึง calling in your soulmate แล้วมาดูกันสิว่ากระต่ายจะได้ไพ่ใบนี้จริงๆหรือเปล่านะ จะได้ไพ่ใกล้เคียงไหม ขออนุญาตเปิดไพ่ Oracle Romance นะคะ ให้กับคนกลุ่มนี้หน่อยค่ะ เขาจะเจอเนื้อคู่ของเขาในเร็ววันไหม ถ้าขึ้นก็ very soon เลยนะ เห็นไหม ปลดปล่อยตัวเองก่อนนะคะ free yourself จากพลังงานเนี่ย พลังงานด้านลบ พลังงานแปดเปื้อนนะ เขาเรียกพลังงานแปดเปื้อน โอ้ religion factor เนื้อคู่ soulmate ของคุณอ่ะ อาจจะไม่ใช่คนไทยนะ หรืออาจจะเป็นคนไทยแต่ไม่ได้เติบโตที่เมืองไทย ซึ่งความหมายก็คือเขาอาจจะต่างชาติ เป็นเหมือนต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ในการเติบโตของเขาอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูดีว่าคนที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี้ย มันเหมือนกับเรามากเกินไปหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเขาเป็นต่างชาติอยู่แล้วค่ะ ก็สงสัยว่าเป็นคนนี้หรือเปล่าเนี่ย ต้องรอให้เขาไปหมดกรรมก่อนนะ เขาต้องปลดปล่อยตัวเองออกจากกรรม หรือว่าสิ่งที่เขาไปติดบ่วงติดห่วงอยู่ด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเอกสารการหย่าร้างหรืออะไรเนี่ย ถ้ายังไม่เรียบร้อยนี่แสดงว่าไม่ใช่คนนี้นะ แต่ถ้าเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ free yourself ออกมาแล้วเป็นต่างชาติ เป็นคนที่แตกต่างกับเรามาก สีผิวต่างกันหรืออะไรอย่างเงี้ย คนนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาเป็นหนึ่งใน Divine Timing นะ ทำไมกระต่ายพูดว่าหนึ่งใน <laughs> Divine Timing เขาเป็น Divine Timing เป็นหนึ่งใน soulmate ของคุณอะ Very soon ฮัลโหล ไม่นานเลยค่ะ ไม่นานเกินรอเลยเมื่อไหร่ที่คุณปรับพลังงานตัวเองได้ ปรับเปลี่ยนวิธี ผลลัพธ์มันก็จะแตกต่างออกไปนะคะ ก็รอดูกันได้ว่ามันจะจริงหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นนะคะ ของ <laughs> ดวงใครก็มารับไปแล้วกันเนาะ แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ตรงก็ต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าอยากให้ตรงให้แม่นนะคะ ก็ดูดวงส่วนตัวดีกว่าเนาะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ